หน้าเลยเป็นไง วันนี้ไม่ได้พกมาเศร้าอ่ะ ใช่ครับเรียบร้อยครับก็ มีความสุขมากครับเข้าไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นชัดๆที่สุดเลยคือภูดิตนี่แข็งแรงและแข็งแกร่งขึ้นมาก จากที่นอน2 ทุ่มก็เป็นนอน5 ทุ่ม ไม่หลับไม่นอนเลยครับวิ่งเปิดลิ้นชักนู้นลิ้นชักนี้ตู้เย็นเปิดปิดตอนนี้ ตู้เย็นจะพังไปเครื่องเลยนะครับแล้วก็มันเป็นความสนุกของเขาอะครับเหมือนเขามีโลกใบใหม่แล้วเขาก็สนุกกับ เดี๋ยวสนุกกับครัวสนุกกับโต๊ะอาหารสนุกกับสวนสนุกกับสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย เห่อมากเห่อมากคุณลองไปบ้านผมเนี่ยแล้วคุณเขาจะเป็นไกด์ทัวร์นำเที่ยวอะแล้วเดี๋ยวเชิญตรงนี้นะครับตรงนี้เปิดได้ด้วยครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าโซฟาสระว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็เข้าคู่ดีจังเลยแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่มาช่วยเหลือหมายว่ามันจะมีหลายส่วนมากที่ช่วยให้เราทำบ้านนี้ได้สำเร็จเพราะว่าจริงๆบ้านนี้มันใช้เวลาเกือบ2 ปีคือมันซื้อพร้อมอยู่เมื่อ2 ปีที่แล้วแต่ว่าด้วยความ ส่วนตัวเลยก็คือทำต่อเติมบ้านแล้วก็ใช้เวลานานมากประมาณเกือบ2 ปีตอนนี้สำเร็จแล้วฮะแล้วก็ บรรยากาศดีครับทุกวันนี้ก็ตอนเย็นก็กินข้าวนอกบ้านบอกเอ๋ไปกินข้าวนอกบ้านกัน ถือเสื่อไปอันนึง แล้วก็ไปปูตรงหญ้าแล้วก็เหมือนเป็นปิกนิกทุกวันนะครับเหมือนไปหัวหินทุกวัน
อยากตกแต่งเพิ่มไหม
มันเหมือนการทำให้แบบ เราได้อยู่ในครอบครัวร่วมกันอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไปไหนเลยเชื่อไหมไม่ได้ไปไหนจริงๆแล้วก็แบบก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละแล้วก็พยายามตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือพยายาม search หาของกินแถวรังสิตนะครับว่ามันมีเจ้าเด็ดเจ้าดังอะไรอร่อยๆก็พยายามจะไปดูว่าแถวๆนั้นมีอะไรบ้างเพราะว่าเป็นสถานที่ใหม่เราไม่เคยไปอยู่แถวๆนั้นเลย ยิ้มทั้งวันเลยครับผมว่ามันอาจจะเกิดจาก สุขภาพจิตของเด็กด้วยนะเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในที่แคบๆอ่ะเขาอยู่ในที่โล่งๆเขาบางทีเขาเห็นนกเห็นต้นไม้เห็นลมเห็นน้ำเห็นทุกอย่างมันโล่งๆเขาก็ไม่กลัวใครเลยนะเจอเขาก็ยิ้ม ยิ้มทักทายทุกคนเงี้ยก็เป็นสัญญาณที่ดีนะว่าลูกเราแบบน่าจะมีสุขภาพจิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ย โอ้แน่นอนแน่นอนคือพี่อยู่คอนโดมาแล้วพี่อยู่บ้านที่มันไม่มีพื้นที่มาแล้วนะพี่รู้เลยว่าพื้นที่สวนเนี่ยสำคัญมากสำหรับเด็กๆนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นสวนที่ใหญ่นะแต่เป็นขอให้มันมีสวนให้เด็กได้วิ่งเล่นได้บ้างให้เท้าเขาได้เหยียบหญ้าบ้างอ่ะบางทีไม่ต้องใส่รองเท้าเนี่ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นเส้นเลือดที่บริเวณฝ่าเท้าอะครับทำให้เขา active ขึ้นผมว่ามันก็จะเป็นสุขภาพที่ดีคือสิ่งที่สำคัญคือตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาสมมติพาภูดิตไปเดินห้างอ่ะ กลับมาก็ฟึดฟัดแล้วครับแบบเหมือน เหมือนแบบไม่สบายอ่ะแต่อยู่ที่เนี่ยกระโดดลงน้ำชั่วโมงหนึ่งขึ้นมาวิ่งเล่นอีกชั่วโมงนึงก็ไม่เป็นไรปกติเลยฮะ ใช่ถูกต้องก็ที่บ้านเนี่ยตอนนี้ทำอะไรก็ทำที่บ้านหมดเลยได้ปล่อยปลาก็ที่บ้านได้ทำอะไรก็เป็นกิจที่บ้านมีกิจกรรมเยอะอยู่แล้วครับแล้วยิ่งมีเด็กๆ2คนด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็วันมันไม่ทำอะไรเป็นสาระหรอกครับทำแต่กิจกรรมครับผม
พี่ปอเหนื่อยไหมคะกับบ้านหลังนี้ที่เราทุ่มมากว่า2 ปี
โอ้เหนื่อยดีครับเหนื่อยมากเหนื่อยมากแล้วก็เงินก็หมดไปเยอะมากครับเพราะว่ามัน คือสิ่งที่ทำมันเหมือนกับว่า ถ้าใครรู้มากไปกว่านี้มันจะสุดยอดเลยคือจริงๆคือพี่ก็ผ่อนบ้านหลังนี้หมดแล้วด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแผนมัน30 ปีแต่ว่าพี่ใช้เวลาประมาณ3 ปีหมดละ
พี่ปอ
ไม่ถึง3 ปีด้วย2 ปีหมด
อยากจะตกแต่งส่วนไหนเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าสมบูรณ์ดีแล้ว
ก็นิดหน่อยครับจะมีแค่ส่วนหนึ่งแค่ ส่วนที่ปิดไม่ให้เด็กเข้าในสระว่ายน้ำครับเพราะตอนนี้ภูดิตอันตรายมากเลยคือเห็นสระเนี่ยจะลงน้ำท่าเดียวเลยซึ่งก็เขายังว่ายน้ำไม่เป็นไงอันนี้ต้องระวังที่สุดเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะปิดเลย
อืมแสดงว่าห่วงเรื่องนี้มากที่สุดเลย
ปิดให้แม่เขาลงอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องเดี๋ยวโทษนะครับอะไรนะ
ห่วงเรื่องนี้มากที่สุดเลยใช่ไหมคะ
โอ้แน่นอนสิเราทำบ้านมาแทบตายใช่ไหมลูกเรา เป็นอันตรายจากทางน้ำได้ไงอ่ะใช่ไหมเราต้อง ก็แม่ก็โทรมาเลยครับว่าไหนๆก็ทำแล้วนะครับขออีกสักนิดเถอะช่วยกั้นให้แม่หน่อยเพราะว่ากลัวเด็กตกน้ำ ต้องดูครับต้องดูครับต้องดู ก็มีอยู่วันหนึ่งครับก็คือใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดแบบว่าเป็นชูชีพแล้วอะแล้วบอกให้รอก่อนแล้วเราไปหยิบของเผลอแป๊บเดียวอะเอาเท้าลงไปครึ่งตัวแล้วอะเราบอกไม่ได้นะไม่ได้ถ้าไม่มี ผู้ปกครองห้ามลงเองเด็ดขาดเลยคือมันอันตรายมากอะเราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
มันพลาดมันก็ชีวิตอะนึกออกปะมันก็อันนี้คือก็อีกนิดครับเนี่ยครับมารับเงินปากผีเอาเงินไป ทำที่กั้นนิดนึง
พี่บอกหลายคนบอกภาพมันค่อนข้างที่จะอลังการบ้านหลังนี้
อ๋อครับผม
มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยไหมคะ
ไม่ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งบ้าน ก็ พื้นที่ก็สักประมาณ300ตารางวาเท่านั้นเอง
อืม
ก็โอเคก็อยู่ใน ก็กว้างก็ใหญ่นะใหญ่ ใหญ่ที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำมาแล้วล่ะเท่าที่เคยจะซื้อบ้านมาแล้วล่ะแล้ว ก็หมดไปเยอะครับผม
อืม
พี่ไม่เคยอวดพี่ไม่เคยอวดบ้านอยู่แล้วครับเพราะพี่ไม่เคยถ้าคนเข้าไปดูจริงๆพี่ไม่เคยถ่ายรูปบ้านลงเลยด้วยซ้ำพี่ถ่ายรูปแต่ต้นไม้ของพี่พี่ชอบต้นไม้พี่พยายามจะปลูกฝังในเรื่องของธรรมชาติให้คนมากกว่าว่าคือมนุษย์มันมีดินน้ำลมไฟหมายความว่าน้ำอยู่กับน้ำอยู่กับธรรมชาติทำไมเราต้องไปทะเลกันบ่อยๆทำไมเราชอบเที่ยวน้ำตกเพราะว่ามันเป็นธาตุที่เราชอบ
อืม
ใช่ไหมฮะพี่ไม่เคยถ่ายรูปบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยถ้าสังเกตดีๆน้อยมากอาจจะฉลับบ้างครับแต่ว่าน้อยมากที่จะแบบไปถ่ายรูปเพราะว่าไม่ได้ต้องการมันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการโชว์อยู่แล้วครับเราอยากให้คนเห็นเรื่องของธรรมชาติมากกว่าว่าต้นไม้สวยๆอ่ะมันสวยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่น้อยเลยครับเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์คิดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าคือเราไม่ได้โชว์ครับ คือแล้วเราก็ไม่เคยคิดจะโชว์ด้วยผมว่ามันมี เขาเรียกอะไรอะฮะคือถ้าคนเข้าไปดูในรูปจริงๆเนี่ยคือแทบจะไม่ได้ถ่ายรูปบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์ลักษณะนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนพี่เอ๋ก็บอกแบบว่าพี่ป๋อชงพี่ป๋อว่าแบบไม่ให้ทำอะไรเลยจะทำงานคนเดียว
ใช่ครับก็ แต่จริงๆตอนนี้ทำด้วยก็ได้ฮะ ช่วยกันไม่จริงๆเอ๋เดี๋ยวเอ๋เขาทำธุรกิจกับเพื่อนเขาอยู่แล้วครับเขาก็จะมีออกคอลลาเจนขึ้นมาชื่อบรอสนะฮะก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันรู้สึกว่าวันนี้เขาก็แถลงข่าวนะครับแล้วก็เอ๋เนี่ยเขาก็ทำธุรกิจกับเป้ยใช่ไหมฮะกับเพื่อนๆเขาซึ่งเป็นกลุ่มแม่ๆด้วยกันเนี่ยฮะซึ่งไปเอาผลงานมาซึ่งอันเนี้ยก็ดีครับคือถือว่าเป็นการทำธุรกิจของเขาส่วนเราก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงแต่เอ๋เนี่ยเขาก็ใฝ่ฝันที่เขาจะกลับมาเสมอนะฮะเพียงแต่ว่าเขารอให้ลูกโตก่อนเท่านั้น เขาก็จะกลับมาเฉิดฉายในวงการบันเทิงเหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ก็มีละครติดต่อเข้ามาครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะรับก็เป็นรายการมากกว่าเพราะมันใช้เวลาน้อยกว่ามันใช้แค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๋อมีห้ามรับเลย
ไม่ พี่ไม่ห้ามเพราะว่าหลังๆตอนแรกห้ามครับตอนมีลูกห้ามแต่พอทำบ้านแล้วเริ่มจ่ายตังค์เยอะๆ พี่เริ่มสนับสนุนว่าเอ๋ทำเถอะครับ เอ๋ลูกอะปล่อยให้แม่เลี้ยงเลยครับ <laughs> อะไรเงี้ยล้อเล่นนะก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเพราะว่า คือช่วงเด็กอะครับเขาเรียกว่า golden moment นะครับช่วงเด็กประมาณ3 ขวบถึง5 ขวบเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาจะอยู่กับเราที่สุดนะครับถ้าเราปลูกฝังตรงนี้ได้แน่นที่สุดหมายว่าให้มีความรักระหว่างครอบครัวมากที่สุดเนี่ยคือณที่เขาโตเนี่ยครับเขาจะไม่ไปไหนเลยคือเขาจิตใจเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยครับ ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันเลยครับผม